สาวหล่าวันนี้มานา เล่นกับวัวยามเย็น ไปสิ
จะตบตัวจะขี่
ไปดูซิ ไปตบตูดเจ๊กี้ไป ไป อันนี้ก็
ขอตบตูดหน่อยนะ
บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแดดประมาณ 4-5 โมงแลงค่ะ
แม่ฟังเสียงตบดิ แม่ฟังนะ
เด้งดีมากเลยใช่ไหม สาวหล่ามานามาเล่นกับงัว น่ะ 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 ตามมาแล้ว <laughs> จะกินอะไร ไม่มีแนวให้กิน
มันมีอะไรให้หนูกินนะ
มันไม่มีอะไรให้กิน เบิ่ง เอาแสมาเปียกมันกันนะ <laughs> ไป มันนึกว่าหยอก
ไม่ได้หยอกหนูนะ
ไม่ได้หยอกนะ ไปแล้วนั่น หาแส้เปียเลย
<laughs> แม่พี่ดู เฮ้
เฮ้ นั่น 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 มันหยอกเด้นั่น มันนึกว่าหยอกเด้นั่น แส้ฟาดเลย ฟาด ฟาด หาไม้ ไปเอาไม้มา หนูอยู่ทางนู้นน่ะ เขาจะได้รู้ไง รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี
นี่รัก
ผูกวัวมันดิ มันไม่มีเชือก
อันเจ้าตัวนี้อันลูกแจ็คพอต 100 ล้าน แจ็คกี้ค่ะ พ่อแจ็คพอต 100 ล้าน กำลังดื้อ กำลังดื้อ วัยกำลังซน หนังย่นย่น เสียดายจะเป็นตัวผู้นี่ล่ะ เบิ่ง ไปเข้าคอก ไป ไป ไปแม่ ไป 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 คอกไป ตอนแลงงัวก็จะมาจอกันเตรียมอยากเข้าคอก ไป ไป